รู้หรือไม่ ความเร็วเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งของการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน เพราะยิ่งเร็วมากเท่าไหร่ แรงปะทะก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น หากยังนึกภาพไม่ออก วันนี้พี่เซฟจะมาเปรียบเทียบให้ดู ว่าแต่ละอัตราความเร็วจะมีแรงปะทะรุนแรงมากแค่ไหน โดยเทียบกับการตกตึก การถูกปะทะด้วยความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เท่ากับตกตึก ห้า ชั้น การถูกปะทะด้วยความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เท่ากับตกตึก แปด ชั้น การถูกปะทะด้วยความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เท่ากับตกตึก สิบสาม ชั้น การถูกปะทะด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เท่ากับตกตึก สิบเก้า ชั้น รู้อย่างนี้แล้วเราคงเห็นภาพได้ชัดมากขึ้น จึงถึงเวลาแล้วที่เราควรขับขี่อย่างปลอดภัยด้วยความเร็วที่เหมาะสม เพราะเพียงเราลดความเร็วลง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะสามารถลดอัตราการสูญเสียได้ถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และคงไม่เป็นอะไร ถ้าคุณจะลดความเร็วลงเพียงเล็กน้อย แล้วถึงบ้านช้ากว่าเดิมเพียงแค่ ห้า นาที อย่ารีบขับไปโดดตึกที่ไหน หากอยากขับกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย ด้วยความหวังดีจากพี่เซฟขับขี่ศึกษานะครับ